สวัสดีค่ะ Nui Natta มาอัปเดตอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมา พูดเกี่ยวกับพลังงานนะคะ พลังงานความคิด พลังงาน ทุกอย่างบนโลกเนี่ยเรา ประกอบด้วยพลังงานค่ะ พลังงาน อย่างเก้าอี้เนี่ยก็เป็นพลังงานเนาะที่ชาญฉลาด ถ้าไม่ฉลาดเก้าอี้จะไม่เป็น รูปร่างให้เรานั่งได้เนาะทุกอย่างทุกอย่างเป็นพลังงานหมดเลย อันนี้แหละค่ะที่เราจะต้องตื่นรู้เราต้องเรียนรู้มากขึ้น ในในโพสต์นี้นะคะคิวบอกว่า history is being made you are the saviors of mankind คือประวัติเนี่ยกำลังถูกสร้างขึ้น คุณคือ ผู้กอบกู้ มนุษยชาติทุกคนนะคะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยตื่น มากอบกู้มนุษยชาติไม่งั้นฝ่ายมืดก็จะทำลายนะคะ Nothing will stop what is coming จะไม่มีอะไรหยุดมันได้นะ Nothing ก็คือไม่มีไม่มีจริงๆ ไม่มีอะไรจะหยุดพลังงานนี้ได้ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยตื่นขึ้นมาแล้ว ตื่น เป็นระลอกระลอก มันจะต้องตื่นแบบ นุ่มนวลช้าๆ <coughs> เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ คนก็จะรับไม่ได้ อันนี้นะคะก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ประวัติศาสตร์กำลังถูกสร้างขึ้น คุณคือผู้กอบกู้มนุษยชาติ ไม่มีอะไรจะหยุดได้นะคะ โอเคค่ะ อันนุ้ยก็จะ อ่านนะคะ อ่านคำแปล เพราะว่าตอนนี้นุ้ยกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่ ที่เกี่ยวกับพลังงานอาจจะผิดพลาดบ้างก็ ขออภัยนะคะ เขาบอกว่าพลังงาน เนี่ย ถ้าเรา พลังพลังงานแห่งความตั้งใจนะคะ ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย มันจะสำเร็จค่ะ ถ้าเรามีความตั้งใจนะคะ ความตั้งใจของคุณเป็นเพียงรูปแบบ หนึ่งของพลังงาน ฉันชอบคิดว่าเป็นมันเป็นพลังงานทางความคิดที่ทรงพลัง คือเราคิดอะไรเนี่ยมันมีมันมีพลังดึงดูดนะคะ อนอกจากพลังงานที่มีความฉลาดแล้ว คือทุกอย่างเนี่ยมันชาญฉลาดมากนะคะเขาถ้าเราคิดปุ๊บเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าเนรมิตเลยทีเดียวตอนนี้นะ จึงมีความสามารถที่จะเชื่อฟัง และร่วมมือกับความตั้งใจของ ของคุณ ผู้บำบัดในสมัยโบราณได้แสดงความเข้าใจในแนวคิดนี้ว่าจักรวาลเนี่ยเต็มไปด้วย พลังงานที่ชาญฉลาด ซึ่งสามารถตอบสนองความตั้งใจได้ พระเยซูคริสต์ เป็นผู้รู้จักในฐานะผู้บำบัดที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดตลอดกาล พระองค์ทรงรักษาคนตาบอด คนทุกพลภาพ เป็นประจำแม้แต่ชุบชีวิตคนตาย ปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ของเขา แม้จะไม่เกี่ยวกับการบำบัดรักษาแต่ก็แสดงให้เห็นชัดว่า พลังงานเนี่ยมีความชาญฉลาด อันนี้ก็แอนนุยก็ให้ข้อข้อ หัวข้อว่าทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยมี มีพลังงาน มีความชาญฉลาดเนาะ ถ้ามนุษย์ไม่มีความกลัว และมีความตั้งใจที่ชัดเจน เราจะสามารถเดินบนน้ำได้ อันนี้ก็ พระเยซูเนี่ยเดินบนน้ำนะคะ และผู้ติดตามก็อยากเดินด้วย ก็เลยมี มี บทความแบบนี้นะคะ จากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ที่แอนนุ้ยเอามานะคะ ก็ ก็อาจจะมี เขาเรียกอะไรลิขสิทธิ์นิดนึงเนาะ ก็เลยแต่เป็นภาษาไทยเนี่ยน่าจะไม่ ไม่ผิดกฎ <laughs> เขาคงจับไม่ได้นะ ขอโทษทีค่ะ เขาบอกว่าเปโตรเนี่ยเริ่มต้นด้วยความเชื่อ คือเขาเชื่อมั่นนะคะ ว่าเขาจะเดินได้ เพราะว่าพระเยซูเนี่ยเดินให้ให้ดู เขาก็เลยเอ้ยอยากทำมั่งอะไรเงี้ย ด้วยความเชื่อว่าเขาเดินบนน้ำได้ และมีความศรัทธาและมีความตั้งใจ ของเขา เขากำลัง ความตั้งใจเนี่ยมีมากจะเขาเลยสามารถทำได้จริง ความเฉลียวฉลาดของน้ำ จะตอบสนอง ต่อความเชื่อและความตั้งใจของเขา ในทันทีทันใด ในสภาวะปกติ ของสิ่งต่างๆ ก็เปลี่ยนไปเพื่อสนับสนุนความตั้งใจของเขา คือทุกอย่างเนี่ยจะมาสนับสนุนเราทันทีถ้าเรามีความตั้งใจนะคะ ทันทีที่เปโตรเริ่มรู้สึกกลัวนี่แหละค่ะ ความกลัวเนี่ยจะหักล้างไปหมดเลย ความตั้งใจที่ชัดเจนและศรัทธาในในความสามารถของเขาที่เดินบนน้ำได้ก็ลดน้อยถอยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่มีความกลัว ความตั้งใจ ความมั่นใจเนี่ย ที่จะทำเนี่ยมันมันสำคัญมาก ความตั้งใจที่ชัดเจนของเขาหายไปนะคะ แล้วเขาก็เริ่มจม เพราะว่าจักรวาลเนี่ยจะตอบสนองต่อสภาพจิตใหม่ของเขา เปโตรเริ่มจม เพราะเขาเริ่มมีความสงสัยและความกลัว คุณอาจจะคิดว่าความสงสัยและความกลัวเป็นสิ่งที่อยู่ด้านในด้านหนึ่ง ด้านใดด้านหนึ่ง และศรัทธาและความเชื่ออีก อีก อีกด้านหนึ่งนะคะ หากความสงสัยและความกลัวของคุณมีเพิ่มขึ้น ความศรัทธาและความเชื่อก็จะลดลง มันเป็นสมการไง มันเป็นสมการมันอยู่ตรงข้ามกันเนาะ และในทางกลับกันจักรวาลสนับสนุนความเชื่อของคุณเกี่ยวกับตัวคุณเองเช่นกัน หากคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้จักรวาลก็จะสนับสนุนความเชื่อนั้น และจะไม่ประสบผลสำเร็จ และคุณก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ในทางกลับกันถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้จักรวาลก็จะสนับสนุนความเชื่อนั้น คุณก็จะได้รับพลังและประสบผลสำเร็จ อันนี้แอนนุ้ยก็ต่อไปนะคะ แอนนุ้ยให้ให้ความให้หัวข้อว่าคุณทำได้ ดูเหมือนว่าไม่มีใครรอบตัว เออ อันนี้นะคะ อันนี้คนที่เขียนเนี่ยเขาฝันนะคะ เขา เขาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับความฝันเนี่ยเขาก็ตีความหมายมาด้วย เขาฝันนะคะว่าเขาลอยได้ เขาเดินบนอากาศ ทีนี้เขาก็บอกว่าดูเหมือนว่าคนรอบข้างเขาเนี่ยไม่มีใครสังเกตเลยว่าเขาอะลอยตัวได้นะคะ เนื่องจากพวกเขาตั้งใจที่จะทำสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ฉันคิดว่าถ้าฉันเดินบนพื้น เดิน เดิน เดินบนอากาศได้หนึ่งนิ้วเนี่ย ฉันพนันได้เลยว่าฉันจะเดินได้สูงกว่านั้น หมายถึงว่าเดินสูงถึงหนึ่งฟุต พอคิดแบบนั้นเสร็จ เขาก็เดินเท้าจากพื้น ฉันมองไปข้างหลังฉันนะจุดนั้นฉันเห็นกลุ่มเด็กๆที่ตั้งใจจดจ่อ คือเด็กๆก็กำลังมองเขานะคะเพราะว่าเหมือนอันนี้เหมือนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนาะ พวกเขายังเดินเท้าบนพื้นเช่นเดียวกับฉัน คือทุกคนเนี่ยลอยได้ เด็กๆลอยได้นะคะ แม้ว่าจะไม่มีใครสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเดินต่อไปและพบว่าฉันสามารถขึ้นระดับสูงขึ้นได้ตามความต้องการ พอนึกว่าเขาเหมือนกับว่าเขานึก เขาอยากจะลอยได้ถึงหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งฟุตอะไร มันก็เป็นไปตามความคิดเขาเลย ไม่นานหัวเขา หัวของเขาเนี่ยก็เกือบแตะเพดานแน่ณจุดนี้เขาบอกว่าฉันสังเกตเห็นว่าทุกคนหยุด สิ่งที่กำลังทำอยู่และหันมายังฉัน พวกเขาถามว่าคุณทำอะไร คุณทำได้ยังไง คุณจะทำสิ่งที่คุณกำลัง ทำอยู่ได้อย่างไรอะไรเงี้ยเนาะคุณจะทำคุณทำได้อย่างไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็ตอบว่าฉันพูดกับพวกเขาว่าง่ายนิดเดียว สิ่งที่คุณกำลัง สิ่งที่คุณทำคือความเชื่อ คุณทำได้ ขอบคุณพระเจ้า ในสิ่งที่คุณกำลังทำ อันนี้นะคะคือ ขอบคุณพระเจ้าก็คือขอบคุณจักรวาลนั่นแหละค่ะขอบคุณสิ่งที่เรานับถือนะคะ ขอบคุณ อะไรที่เรานับถืออะอย่างศาสนาพุทธถ้าคนอยู่ในศาสนาพุทธก็ขอบคุณพระพุทธเจ้า นะคะ คือพระเจ้าในที่นี้ ก็ อะไรก็แล้วแต่ที่สูงสุดที่เรานับถือนะคะ จากนั้นข้าพเจ้าก็มองออกไปไกลตามห้องโถงเดิน เห็นประตูคือเขามองออกไปก็เห็นประตูบานใหญ่นะคะ ที่ทอดออกไปด้านนอกมีเนินเขาเขียวขจีสวยงาม มีอาคารเรียนเพิ่มขึ้นและท้องฟ้าเปิดโล่งฉันคิดว่าเมื่อฉันพ้นประตูเหล่านั้นฉันจะบินได้ในขณะนั้นฉันก็ตื่นเขาก็เลยตื่นนะคะ ยังอยู่ในภาวะเหมือนฝัน เขาตื่นมาแต่เขาก็ยังเหมือนเออยังฝันอยู่ข้าพเจ้ารู้ชัดเจนว่าความฝันนี้หมายถึงอะไรความจริงที่ฉันเดินบนอากาศได้หมายความว่าฉันสามารถทำทุกอย่างได้ ตามที่ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ตราบใดที่ฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าและฉันกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ เด็กๆเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาความเรียบง่ายความบริสุทธิ์ของจิตใจ ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยข้อความ ข้อจำกัดในในการเรียนรู้ตลอดชีวิตประตูก็หมายความว่ามีมีความหมายสองประการคือพวกเขา เป็นสัญลักษณ์ของขีดจำกัดประตูเนี่ยมันหมายถึงขีดจำกัดที่เรา สร้างขึ้นเนาะ พวกเขายังเป็นสัญลักษณ์ของความตายด้วย ข้อความหนึ่งที่ ข้อความหนึ่งคือพ่อของฉันอยู่นอกประตู เท่านั้นเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วเนาะ พ่อของเขาสามารถบินได้ คือถ้าเราออกมาจากประตูนั้นนะคะ เราจะบินได้ เราบินได้ก็คือ หมายถึงว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ เราหลุดจากกรงขังที่เขาสร้างขึ้นนะคะ จำลองไว้ โดยไม่จำกัดความสามารถทางโลก คือโลกเนี้ยเขาสร้าง เขาสร้างโลกจำลองให้เราอยู่ โดยที่แบบกักขังเราไว้นะคะ คือเราไม่ได้มองเห็นคุกเนาะ ตอนเนี้ยเราแอดแอนนุ้ยถึงอยากจะรู้ว่าอะไรมันคือความจริงกันแน่ แอนนุ้ยก็เลย คือแบบไม่สนใจข่าวแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แอนนุ้ยไม่สนใจข่าว เพราะว่าแอนนุ้ยอยากรู้นะคะว่าความความสามารถของเราที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร ก็คือความคิดของเรานั่นเองเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เราเราแสดงความฝันนี้ในรูปแบบในรูปแบบของความ เอ่อ เขาก็จะแสดงสมการนะคะ สมการนี่ก็คือแบบรูปแบบของเลขคณิตเนาะ มันมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ความเชื่อของคุณ ความสามารถของคุณ ความเชื่อและความสามารถ ความเชื่อนี้ก็คือคุณเชื่อว่าคุณต้องทำได้แล้วความสามารถบวกกับความกตัญญูกตเวทีต่อพระเจ้า ก็คือความกตัญญูเนี่ยไม่ใช่ความหมายถึงคนไทยเนี่ยจะพูดว่าเออกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะ แต่จริงๆแล้วรักพ่อแม่รักครอบครัวกตัญญูโอเคนะคะ อันนั้นดีที่สุด แต่ว่าเราจะต้องมีความกตัญญูต่อพระเจ้านะคะ ก็คือก่อนจะนอนเราบอกขอบคุณและซาบซึ้ง วันนี้เราทำอะไรไปบ้าง เราวันนี้นะคะ เราทำอะไรไปบ้าง ทบทวนก่อนจะนอนนะคะ แล้วก็สร้างความสุข สร้างความสุขให้กับตัวเองว่าเราทำอะไรสำเร็จไปแล้ว มองแต่สิ่งที่ดีที่เราที่เราทำสำเร็จวันนี้นะคะ นิดหน่อยก็ได้ นั่นแหละค่ะ ก็คือความขอบคุณเนาะ ความกตัญญูเนาะ เขาบอกว่าความเชื่อและความสามารถของคุณบวกกับกับความกตัญญูที่มีต่อพระเจ้านะคะ เท่ากับผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ เราจะเริ่มต้นทำอะไร ถ้าเดี๋ยวนะคะ คืออันนั้นคือผลลัพธ์นะคะ คือผลลัพธ์ก็คือถ้าเราอยากได้อะไรเราก็หมั่นคิด หมั่นขอบคุณพระเจ้าแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ เดี๋ยวนะคะ ถ้าถ้าไม่เชื่อก็ลองทำดู อ่า ความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ สิ่งที่เราทำมันเป็นขั้นตอนขั้นแรกนะคะ ความเชื่อมั่นเนี่ย มันเป็นขั้นแรกแล้วก็ความกตัญญูก็เป็นส่วนสำคัญของสมการนี้เช่นกัน ถ้าเราเป็นหนี้ต่อพระผู้สร้าง เออ เพราะว่าเราเป็นหนี้ต่อพระผู้สร้างนะคะ พระผู้สร้างเนี่ยก็เป็นเหมือนพระบิดาของเรานะคะ เราเนี่ยเป็นเทพนะคะ เราเอ่อได้มาอยู่บนโลกนี้เพราะว่าเพราะพระองค์สร้างเราขึ้นมานะคะ ฉันไม่สามารถเน้นความสำคัญว่าทำได้มากขนาดไหนก็คือมันสำคัญมากว่างั้นเถอะโทษนะ ขอโทษนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจจะแปลมันใช้ Google แปลนะคะ การใช้คำพูดที่กระฉับกระเฉงนะคะ จิตใต้สำนึกของเรารู้ว่ามันอยู่ที่นั่นอยู่ตรงกลาง ดังนั้นมันจึงง่ายสำหรับเราที่ทำมันจริง อ่า โอเค คือนั้นแหละค่ะ สม- สมการนะคะ ต่อไปนี้มันอาจจะเป็นเหมือนกับว่า เออ เขาอธิบายอีก มันก็เลยแบบงงงวยนะคะ ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นแล้ว คือทุกอย่างนะมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราคิดนะคะ เราคิดเนี่ย อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเราทำซ้ำๆ เราคิด เอ่อ สร้างความกตัญญูต่อพระเจ้า มันก็จะมาแต่ มันก็จะมานะคะ อย่างแอดนุยนะคะ แอดนุย เอ่อ เรียนเกี่ยวกับ เอ่อ กฎนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่าขอให้สามีเนี่ยมี มีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็นึก ตอนก่อนนอนเราก็นึกนะคะ ขอบคุณซาบซึ้งที่สามีมีสุขภาพดีนะคะ ไม่กี่ ไม่กี่เดือนนะคะ คือแบบทำแล้วก็ลืมๆไปเลย ไม่ได้กังวลอะไรเลย เสร็จแล้ว มันมาพลุบเลย มัน มันมาแบบไม่รู้ตัวนะคะ หลังจากนั้น แอนนุยก็ ช่วงหลังๆเนี่ย ก็แอนนุยก็ ขอ คือขอบคุณและซาบซึ้งที่ จักรวาลเนี่ยส่งหมอมาบำบัด คือให้ ให้ ให้เจอหมอที่แบบบำบัดให้เราหาย ให้ ให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ ให้ดีขึ้น ดีขึ้นอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า เออ เราก็ไปหาหมอฟัน แล้วก็ได้หมอที่ดีนะคะ แนะนำวิธีรักษาฟันอย่างดี รักษาเหงือกนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า เออ รักษาแบบหมอทางเลือกนะคะ รักษาอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะกำจัด บางบางโรคเนี่ยหมอแผนปัจจุบันเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะรักษายังไงนะคะแอนนุ้ยก็เลยหาหมอทางเลือกนะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะหลังจากอาทิตย์หน้าไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ นี่คือการเเราขอนะคะ อย่างอย่างพระพระเยซูก็บอกว่า ถ้าคุณขอเนี่ยคุณก็จะได้รับ อันนี้คือการขอนะคะ แล้วก็ขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีเล็กๆน้อยๆเนี่ย จักรวาลชอบนะคะแบบนั้น โอเคนะคะก็อันนี้ก็ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พูดถึงเรื่อง ความกตัญญูใน ในที่นี้ก็คือขอบคุณจักรวาลโอเคอันนี้ก็พูดไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องน้ำนะคะเกี่ยวกับน้ำสำคัญยังไง ข้อความจาก คนญี่ปุ่นนะคะแบบเขาเขียนหนังสือ เกี่ยวกับ การทดลองเกี่ยวกับน้ำนะคะบอกว่าเขาชื่อว่า ซามาซารุ อิโมโตะนะคะนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นได้มีส่วนสนับสนุนอย่างยอดเยี่ยมในการ ทำความเข้าใจ โลกที่ โลกของเรานะคะเต็มไปด้วยพลังงานรอบตัวเราหนังสือของเขาเรียกว่า The Hidden Message in Water ก็คือแบบ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำนะพลังงานที่ซ่อนอยู่ในน้ำ รายละเอียด เกี่ยวกับการวิจัยของเขาเนี่ย เกี่ยวกับโครงสร้างของผลึกของน้ำอิโมโตะและเพื่อนร่วมงานของเขาพบว่าหยดน้ำ สร้างรูปแบบผลึกที่แตกต่างกันมาก เรียกว่าเกล็ดหิมะหลังจากที่สัมผัสกับดนตรีประเภทต่างๆแล้วแช่แข็งนะคะตัวอย่างเช่นการสัมผัสในดนตรี ที่แบบ ไม่แน่ใจนะคะดนตรีอันนี้เรียกว่าอะไรแต่ว่าเขาอ่านว่า acid acid rock คือน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะจะส่งผลให้คริสตัลเนี่ยแตกสลายในขณะที่ น้ำเนี่ยสัมผัสกับซิมโฟนี ของโมซาร์ทจะส่งผลให้คริสตัลของน้ำเนี่ยมีรูปทรงสวยงาม การวิจัยเพิ่มเติม แสดงให้เห็นว่า ถ้าเราเขียนวลีต่างๆลงบนกระดาษแล้วแปะกระดาษลงไปที่ขวดน้ำทิ้งไว้ข้ามคืนจะส่งผลให้มีโครงสร้าง ผลึกที่แตกต่างกัน อย่างเช่นวลีบอกว่าฉันรักคุณ มักจะส่งผล ให้ได้ผลึกน้ำที่แข็งผลึกน้ำแข็งที่มีสมมาตรมีรูปร่างดีและสวยงามในขณะที่ วลีอีกแบบหนึ่ง เรียกว่าฉันเขียนว่าฉันเกลียดคุณจะส่งผลให้ เกิดผลึกน้ำแข็งที่ไม่สมมาตรและมี มีสภาพแตกสลายนะคะ ผลึกน้ำแข็งที่สวยงามเข้มข้นที่สุด ที่ก่อตัวขึ้นเมื่อ น้ำสัมผัสกับคำว่า ความรักและความกตัญญู ในชั่วข้ามคืนจำไว้ว่าร่างกายของเราเนี่ย มีส่วนประกอบของน้ำ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นความสำคัญของ การรักษาความคิดในแง่บวก หรือไม่ คือเราจะต้องรักษาความคิดในแง่บวกนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำ ลองนึกถึงสภาพชีวิตของคุณ ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าคุณมีความรักและความกตัญญูอย่างต่อเนื่อง อลองนึก ดูว่า คุณจะดึงดูด อะไรมากขนาดไหน ลองนึกดูนะคะ มันมันมหัศจรรย์มาก ฉันเชื่อว่าชีวิตของเราถูกกำหนดไว้เช่นนี้ คือ น้ำเนี่ยสำคัญมาก น้ำก็เป็นส่วนประกอบของเรานะคะ ถ้าเราคิดบวกเราก็จะเป็นเหมือนคริสตัล ที่สวยงามนั่นเอง โอเคค่ะ นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ ได้รับความรู้แล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะ ง่ายๆ ให้คิดบวก ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณและซาบซึ้ง ก่อนนอน ให้คิดทบทวน ว่าวันนี้เรามีอะไรดีที่ที่ขอบคุณ มันมีแน่นอนค่ะ เราต้องหาให้เจอนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก่อนที่จะลุกขึ้นจากเตียงนะคะ ก็บอกว่า ขอบคุณจักรวาล วันนี้ฉันจะมี ความสุข วันนี้ฉันมีความสุข แล้วก็มีทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลย นี่แหละค่ะ การคิดบวกก็คือ อการดึงดูดทุกอย่างที่ดีๆเข้ามาหาในชีวิตของเรานะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ